สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน จากคลิปที่แล้วนะคะที่มิ้นได้ทำการฟื้นฟูถุงเงินถุงทองไปนะคะ ด้วยวิธีการอบเนาะอ่าเนื่องจากว่าเขามีการเจริญเติบโตช้านะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบเหลืองปลูกยังไงก็ไม่โตสักทีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นจะพาเพื่อนๆมาเปิดดูถุงเขานะคะ เปิดดูถุงเงินถุงทองว่าเขามีการเจริญเติบโตมากน้อยเพียงใดนะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมๆกันเนาะก็จะมัดแน่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆเราจะค่อยๆเปิดนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้อากาศภายนอกแล้วก็อากาศภายในนั้นเขามีความสมดุลกันนะคะอ่านี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เขาก็มีใบที่สวยขึ้นนะคะ มีใบที่ใหญ่ขึ้นนะคะอ่าจากคลิปที่แล้วเนาะเราได้มีการอบเขาไปเนี่ย รู้สึกว่าจะมีอยู่อยู่สองใบมั้งเพื่อนๆ อ่า เนี่ย นี่นะคะ อ่า แทงหลอดแทงหน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะเนี่ย เราจะสังเกตได้จากนี่คือหลอดใหม่ที่เขาแทงออกมานะคะเพื่อนๆ มีใบที่แบบสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า ก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนมากเลยนะคะเพื่อนๆ อืมส่วนใบที่เขาเน่านี้นะคะเพื่อนๆน่าจะเกิดจากใบเขาไปโดนกับถุงนะคะ ก็เลยทำให้อ่าเนี่ยลักษณะอาการเป็นแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวมิ้นจะตัดเขาทิ้งเลยนะคะ
เพราะว่าเขาจะไปแย่งสารอาหารกันนะคะเพื่อนๆ
อ่านี่นะคะ นี่ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะเพื่อนๆในการอบถุงนะคะ เพื่อที่จะให้อ่าถุงเงินถุงทองของเรานั้นมีการเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่แล้วก็โตไวนะคะเพื่อนๆ นี่เพียงแค่สิบวันนะคะ ใบเขาแบบใหญ่สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้มิ้นก็จะอบเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเพื่อที่จะให้เขาแบบโตโตขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนเนาะเดี๋ยวมิ้นค่อยจะนำเขาออกจากถุงนะคะเพื่อนๆ อ่าสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาถุงเงินถุงทองไม่โต ถุงเงินถุงทองโตช้านะคะ เพื่อนๆมีใบเหลืองใบไหม้หรือว่าปลูกยังไงก็ไม่โตสักที เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ